เอาเอาไว้เจ๊
แม่นตัวใหญ่ก็มีซีดหลาย
มาเตรียม เตรียม วอร์มมือกัน
ทางนี้แม่น หอมหุ้ง
ทับมังหุ้งทางนี้นะ รอรอถามตาม
อ่าตัวแซ่บไปได้ก่อน
อืมเดี๋ยวเจ้าไปสั่นจนตื่นจะเป็นคนในโป้ยังไง
เฮ้ยตัวใหญ่
เนาะ
นะคะ
ใส่มือเจ้าของไปให้นั่น
เอามือบ่นี่น่ะ
เอามือแล้วแต่แสบ
บ่วงบ่มี
อ่า
มามามือก่อนเด้อสะเด้อขออนุญาตเอามือก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าคนทั้งดุมให้
คนยังดูมันเข้มแน่ อ่ารถเร็วไป
ชิมกับชิมคำใหญ่แท้นี่ อยากนั้นไม่ได้นี่
นี่ก็ทีมทั้งนี้บานนี่พี่น้องเอ้ย
ว้า
เบิ่งอีกบานนึง
ยังยัง
อืม
นี่นี่น้ำปลากระจับอยู่นี่
คุณ เอาว่านี่พี่น้องไอ้เนาะเปิดภาพออกมากับกระลุกกุกขั้วเด้อมื้อนี้ปลาลุงไอ้เนาะอยู่ทางเฮือนดีเฮือนปูเฮือนยาพี่น้องไอ้เนาะที่ว่าแมงนิวถ่ายทำลงไปว่านนี่แหละปลาลุงไอ้เนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาซอยเวียกซอยงานอยู่พี่พี่น้องไอ้ ฝากน้องวินเนอร์เพิ่นไว้น้ำแม่ตุ้ยอีกคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ปะไว้อยู่เฮือนแม่หมอตุ้มแย่พี่น้องเอ้ยมันใกล้แน่เนาะคันให้ก็ยังก็คือสิมานำง่ายแน่ เลยพากันฮุบเข้ามาเบิดมื้อนี้ปลาลุงไอ้เนาะ ก่อนอื่นก็สบายดีเด้อพี่น้องไอ้เนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องไอ้เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมป้าลุงเอ้ย
ไหน ใช้ถุงยางที่เนี่ยมาดูมาใส่
เพทางนี้ก็ได้ ซอยหมูป้าลุงไอ้เนาะปลา อยู่เฮือนครัวมื้อนี้
ครัว
เป็นแม่ครัวมื้อนี้ป้าลุงไอ้เนาะ
สังเกตว่ามันยังหายนะแม่น ในครัวนี่แหละ ปลาหายเดี๋ยวหมูหายมาดิพี่น้องเลยสบายดี
ยังบ่มีอะไรหายโดยสบายด
นั่นแหละถ้าเบิ่ง
มันทันได้จบงานเด้เด้อสบายด
ีโดย โดย
ี ถ้าจบงานพุ่นเพิ่นจึงสรุปว่ามันยังเฮียนะ
เตี้ยอันนี้ยังอันนั้นยังบ่ทันได้สรุปงาน
อันนี้กำลังเริ่มต้นเด้
โดย
มันก็ยังบ่มีอันเฮีย
เอาสั่นปะ อะข่อยสิหั่นปลาเนาะ
เอากันได้เวียเพิ่นกับบ่ตึเพิ่นกับบ่ให้น้ำหลังแล้วอ่ะ
ให้หามือปลาใหญ่เพิ่นก่อน
มือบุญนั่นกับบ่ทันได้เวียเพิ่นจะเล่าน้ำหลัง
หามือปลาใหญ่ก่อน
โอ้ยอ่ะหันหัน
อยากกินน้ำเลยเอ้ยมาได้กว่านี้
เด็กเพิ่นเฮ็ดอยู่
หมูผ่านไปแล้วหมูเนาะอันอันว่าให้เพิ่นขัวใส่
เอาบ่เย็นนะเอ้ยน้ำแพ็คมัน
ไปดีเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่บ่อยากกินอันนั้นมีอยู่ห่างอยากกิน
เอาไปไปขวดทั้งนั้นได้นี่เอายกไปพุ่นเลย
เอามาอันนี้ขัวหมูเด้อแล้วแล้วท่านขัวซอยแล้ว
อ้าวขอบใจได้หลายอุ้ย
น้องคนสวย
อืม
ตอนแรกป้ากะที่แต่
มักแห้งนี่
ป้ากันเนาะตั้งนั่นดีเลย
ว่าเพิ่นย่องบ่งามอันย่องงามแล้วก็หามาให้มันยังก็ได้
<laughs>
ใหญ่แท้ยังไงนี่เนาะอ้าตัวใหญ่แท้นี่
คือเหล่าเด้อ อืม
เนาะ
ไปเลยว่าไปเลย
สองคุณไม่จะเอื่อย
ตัวใหญ่ใช่ไหมเนาะสามตัวเลยเพิ่นซื้อมานะ ตัวบากใหญ่
เนาะตัวใหญ่ๆ
อะไรแล้วเอาเอาไว้เจ๊
เอา แม่นตัวใหญ่ก็มีซีดหลาย
มาเตรียม เตรียมวอร์มมือกัน
ทางนี้แม่น หอมหุ้ง
ทับมังหุ้งทางนี้นะ
อ่าตัวแซ่บไปได้ก่อน
อืมเจ้าเจ้าไปสั่นจนตื่นจะเป็นคนโป้ยังไง
เฮ้ยตัวใหญ่ป่า
เนาะ
ค่ะ
ใส่มือเจ้าของไปแห้งนั่นนี่
เห็ดอะไร
ไม่ง่ายมือเดียวยังเนาะ
ประเด็นในป่าป่า
เพิ่นว่าสิก้อยบ่คือจังไดแหละ
ลาบ
ก้อยหรือลาบมันจักอย่างนี่แหละ
เขาลาบละลายได้นี่
มึงมันบ่ชุกได้นี่
บ่สุกบ่
แม่นบ่อย ว่าปลานิ่นนี่ยันบ่แม่น
หนึ่งมันบ่ชุกแล้วค่อยนึกถึงอันเจ้าว่าว่านี่จะไปเพื่อนสาว
ฮะ
มุกดานะแตกตื่นยังข้าวต้มมาชุกก็แตกตื่นก็จุ่มไฟแค่
ฮะ <laughs> ตัวประจุไฟ
บ่ได้ ดีได้ป้าจนเท่า
แต่ที่ได้ก่อนว่าว่า
ตัวประจุไฟติ
นานสุกสี่ชั่วโมงหมอนั่นน่ะคือเบิ่ง
ตัวประชุมไฟแช่มื้อนั้นเฮาเป็นไม่คว้าเลยเพื่อนบุญน่ะ
บ่บ่ ไผกับไผไผกับซุ่มใส่ตลอด
ชุมไฟใส่แค่เดียว
ตัวตัวประจุไฟใช่แบบว่าตื่นเต้นนี่ยังเนาะโอ้ยแม่น้องนิวนี่
บ่ได้มีลมมีหยังอีก บ่บ่ เอออลีได้ อลีได้พี่น้องเอ้ย
แตกตื่นข้าวต้มบ่ชุกว่าสิได้ข่อยก็งงว่าแม่จะไปถามแล้วว่าแตกตื่นยังเจ้าคือประชุมไฟใช้ก่อน
บ่ จนเท่าอันน่ะ
อืม
จนเท่าอันอิหยังอันเมียลุงทอมน่ะไปโห้ยข้าวสารอิหยังบอกเพิ่นได้
อ๋อหมายหมายถึงว่าบ่เอิ้นบอก
ข้าวเดียวบ่ได้น่ะ
ความชั่วเพิ่นเนาะความชั่วเพิ่น
กันคนที่นั่นบ่
แม่นความเชื่อเอาแม่นนี้ได้
คนชั่วของแม่น้องนิวนี่แหละ
ป้าบ่ ฟังสิเว้าให้ฟัง
บ่จูไฟใส่กับว่าบู
ไอ้ข้าวต้มมัดเดียวอันโคมเดียวกันงิ้มเดียวกันนี่ออกมาน่ะครึ่งหนึงนั่นเละครึ่งหนึงน่ะยังเป็นข้าวสารสิได้
อ๋อ เป็นครึ่งเลย
เพิ่นว่าจุ่มน้ำบ่จุ่มน้ำ
บ่
เออแม่นแม่นแม่นอาจสิ
ความชัวร์แล้วแหละ
เนาะ
แม่นนั่นแหละความเชื่อเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นว่าว่าบ่เป็นน้ำเฮากับบูน้ำเพิ่น
ว่าความชัวร์นะ
แต่วันนี้เพิ่นว่าเป็นหยังว่าเพิ่นมีมีนั่นบ่หรือว่าใดๆไปเอิ้นบอกซื่อบ่
นะ เอาเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เอิ้นบอกเอิ้นนั่นนะฮะ
ตอนตอนก็ต้มยำ
เอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแผนกแล้วบ่
เออก็ลูกนะบ่
อ๋อตะกี้ว่านั่นนะ
ต้มน้ำโจ๊กโจ๊ก
น้องเซอร์
ต้มส้มเนาะ
มีจานใหญ่ๆเนี่ยบาดบ่เข้าเด้
คือสิเจ็บแห้งเลยติ สุดน้ำโจ๊กๆว่ะ
อย่าเสื้อแพงหลายซื้อใหม่อยู่กะ
เนาะ
เชื่อว่า
ก็บ่ต้องกิน
ฮ่า
ฮันสิแด
แน่ๆช่วงเฮาอ้วนอีกแล้วบ่กินได้บัดนี้ มาหุ้งกับบ่ซับได้บัดนี้
หันมาบ่ได้ยันเมื่ออยู่บัดนี้น่ะ
เออเมื่อนะหันมานี่บ่เห็นเฮาดอก
ต้มบานนี่แต่แซ่บสำหรับเด้อ
มื้อเช้านี่กินชาเขียวอยู่พี่น้องเปิดอยู่บ่
ลองเบิ่ง
มันเปิดอยู่บ่มันไกลใช่ไหม โดนมีพี่น้องเพิ่นท้วงว่าแม่เชื่ออ้วนว่ะ
หลายวีทิมเลย
โยนเลยชาเขียวเพิ่นน่ะ
เสียดายเด้เนาะ
วันนี้เดี๋ยวเพิ่นต้มหวานเนี่ยเพิ่นก็ว่าอีกที่ยังบ่ทันว่าขอยแล่น
แต่ก็ยุ่นมาทางนี้บ่เนาะ
สั่นสั่นกะเอามาให้ป้ากว่าป้าน่ะอ้วนก็ยาดอก
ไล่หลัง พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่าแม่น้องเชื่ออ้วนอ้วนแล้วอ่ะสินะ
ไปนะหมอท่าน
กำลังดูดชาเขียวอยู่
ข้าวหน้าก่อนเด้อ
เลย
แม่น้องเชอข้าวหน้าก็เห็นเจ้าดูด
เอาหน้ายังนี่น่ะเราต้มหวานอยู่
ยังเจ้าดูดจะมานี่ข่อยกับที่ท่วงบัดนี้เจ้าเจ้าจะ
เอาข่อยก็สิบ่ดูดแล้วบัดนี้ข่อยก็สิไปซื้อดูดแล้วบัดนี้
ปิ้วมาทางนี้วะ จะถิ่มมาทางนี้ดิจะยูนมาทางนี้ดิ
ไปซื้อดูดแล้วบัดนี้
น้ำเพิ่นบ่ทันดิ
เพิ่นช่วงนี้ได้จ้ะ
ย่อจับไปก่อนจังท่วงกันย่อจับไปก่อนรอจังบ้าก่อน
แซ่บเนาะ
ได้แต่บ่กลุ่มกลัวอยู่
ช่วงตัวเรามักแห้งได้จ้ะ
เนาะคุมอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลดนั่นกันเจอทั้งนี้เดี๋ยวคุมอยู่
พี่ซัง
กลุ่มป่า
งานใหญ่ใจต้องนิ่งเนี่ยตอนนั้นน่ะ
งานใหญ่ใจต้องนิ่งเด้นี่น่ะใจบ่นิ่งนี่แม่นเยอะ
มันอย่างเหนียวเลยเนาะ
ตอนหมอขั้วยังบ่ตายที่เราแบบความอยู่
รู้สึกว่ายุบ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 
เปียกเบิดติ
เดี๋ยวเราติ
อืมมาแล้วตอบให้เรามันตายแล้วอะตายเพิ่น
ไอ้แล้วมันตายเลยสิ
อืมให้เรามันตายแล้วอะ ตอนรับภูมิมันที่บ่
เราก็อยากว่าใจชิมเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ทุกคนนั่นแหละตั้งบนอ่านเราจะได้อยู่
ขูดเอาจัก
ปั๊มอยู่ที่บ่
ขูดเอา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 เตอะ
งานใหญ่แต่ต้องนิ่งมาเล่าเดียวเรา
มันบ่ได้ เพราะว่ามันบ่เข้าผ้าบ่เข้าได้ไหม
คุณอะมา
ฮะ
คุณนะ
ตามมันปะเตยเอา
เอามันขูดใครก็ได้ติ
ตาก็
บ่คือบ่เอาคือบ่เอาผ้าเอาเนาะ
เอามาค่อยหยอกกันในพวกนี้นะ
พักเลย
เอาที่สบายใจได้ติ
จักว่ามีอยู่จักแล้วนั่นกะ
อย่าว่ายังว่าเลิกกันให้ไม่ด่าเฮา
อันนั้นน่ะไว้น้ำหลังอันนั้นน่ะ
นี่หมานี่บอกบุดอกเลย
ไม่ได้
ได้ ที่ได้ก็มีสิกินเนาะ เพิ่นเพิ่นลาดจนพักเลยพุ่นน่ะ
เอาว่าเราก่อนเด้ป้ากะมีแต่เฮ็ดนั่น
เนาะ หมอ ยันว่า
มีแต่บางอันว่าให้ข่อยลวน
มีแต่บังคับมีแต่บังคับแล้วติ งานใหญ่ใจต้องนิ่งซะเอา
ใจต้องนิ่งเด้ว่า ไปทางไหนเบิดได้เงียบบาดเฮ้ย
จักไปข้างนอกพุ่น
ใจนิ่งเบิดได้บาด
เอาบ่อยากเว่าแห้งอยากให้แบบเจ้ามีสมาธิเด้
อืม
ช่วงลายว่าชวดใช้มืออย่างเงี้ยเนาะเป็นแม่นี่แหละ
โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ เว่าลายเออน้ำลาย
โทษเด้อเด้อโทษเด้อ
อย่าว่าลายน้ำลายพุ่งเด้
น้ำลายใส่อันว่าเขียวหนามันจับคืออันแมงนิ้วเต็กได้
เด้อเด้อ อาจจะพักเด้ออันนี้ซอยเนาะบัดนี้เนาะ
ป้าก็ย่านะว่าน้องไปไปก่อน
อ้าวข่อยคือเจองานซอยแท้มื้อนี้
แล้วงานจังมาว่ากันใหม่
งานซอย
ซอยซอยหมูแล้วแล้วก็มาซอยปลาอีกติ
เมื่อกี้นี่ซอยหมูได้แล้วมาซอยปลาต่ออีก
เนาะ ซอยปลาต่อบาท งานซอยมื้อนี้
เออมันขูดไปที่ก็ได้
จะหาหอมแดงมาจะซอยอีก
โอ้ยให้เด้อซอยบ่ได้เด้อ
หอมแดงนี่ บ่เอาแล้วข่อย ร้านนี้ข่อยก็ให้หลายเลย บ่ให้ข่อยให้ซะมื้อนี้
หายพอจบแล้วเนาะ
ยานมันจบ คุณแล้วเท่าให้กับคนเท่า
ต้องจัดการไปแล้วเนาะ
ตึงๆบ่ได้มันจึงม่วนบัด
ตึงตึง
พอซะ
แล้วบ่ง่ายดอกคูนะ
เราไม่ได้ให้ให้ไร
แม่นแล้ว
เลยคนอยู่ที่เอาไปเอามาคืนเฮาแล้วบ่บ่
ให้หัวได้
ยัง เออให้เอาไป
คนที่ยืมไปนะมาคืน
ป้าโอมไหม
เอาออกบ่หนังมันก็
ไปเอากะทิไปมายื้อเออมาชงเด้อ
เอาคือไม่ได้หมูงามๆอันนี้นะ
หนังมันก็ออก
อืม
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งช่อง
มีแต่คนงามๆอันนี้นะขนาดนี้เปื่อยๆเปื่อยๆงามๆนะมาหุ้งกันได้เฮ้ย
อะไร อืม
คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นเฮานะ
แต่ แต่เขาย่องว่าให้เพิ่นขูดบ่ฮู้ซื้อกะติ
ยังแค่ขูดมาหุ้งไปซื้อก็ได้กับงามนะไม่ได้จะลงทุนลงทุนอย่างเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเข้าหูป้าเขาว่ายังกันเงียบไว้ก่อนจะเข้าหูเลย อันนี้เขาว่ายังว่าหูจังหมดก่อนเลย
ผู้ ผู้สิงามผู้ผู้สิงามนั่น
กำลังดีใจแล้วว่าอะไรที่
เพิ่นไปเสริมสวยมันเงินเท่าไหร่
มีผู้อยู่ลูก เชาะหนังบ่
บัดเขาเห็นแล้วจังหู้แม่
เอาหนังมันออกมันจังบ่หยาบหรอวะ
เอาแต่
เนาะ
เอาออกบ่เราเอาออกบ่กิน
เอาออกได้หนังมันเนาะป้า
มันหลายมือเนาะ
อ่าหนังมันก็ลวกเนาะบ่ได้
อืมจักแล้ว แล้วแต่ไผถนัดแบบใดเฮ็ดแบบนั้น
บ่เฮาเฮา
ได้แล้วแต่
หรือว่ามันบ่ได้เคยว่าซะเฮาน่ะบัดเคยเฮ็ดแบบนี้
แล้วแต่
เออ
เคยไปเคยมันเฮ็ดเนาะ
ใส่ก็ได้
มันจังบ่หยาบ
เนาะ
บ่ใส่ก็ได้
เด้
เคยไผเคยมัน
เอาที่เอาที่ซอยง่าย
แล้วแต่ แต่ก็ไปลวกตีหนังมันติ
แม่นหนังก็ลวก
แล้ว แล้วมันยันถึงมือขูดยันถึงมือ
ก้อยบ่เพิ่นเว้าน่ะ
ก้อย
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน
แต่กี้เพิ่นว่าเฮ็ดหยัง
ตะกี้ยังไม่ตั้งใจบ้างแผนก่อนปุ๊บปั๊บ
ลาบ บ่ตะบิดเพิ่นเพิ่นชิมมาแล้วว่าลาบเด้อว่ะ
นี่ก็ตั้งใจไหม อืม
บัดนี้เพิ่น
อันนี้บ่ชิมบัด
บัดนี้บ่ชิมก้อย
เพิ่นชี้มายังเพิ่นคือบ่บอกแม่ครัว
<laughs>
เพิ่นคือว่าอะไรเนาะคือว่าอะไรเนาะ
ชิมก็บ่ได้ยินนะติ
กันชิมแม่ครัวก็บ่จักได้ว่าแม่ครัวก็เฮ็ด
โอ้ที่แรกน่าก็ชิมมาก้อยเนี่ยวันนี้มันชิมโพดดออกเป็นลาบซะจุดทำแบบ อันนี้โดดยังไม่ได้ยินทัดมากๆลาบแค่ปัจจุบันบ่ชิม
นะครับ หาเดียวหาหยัง
เดี๋ยวหาตัวช่วยได้บ่
มีไผช่วยไผได้ช่วยตัวเอง
บ่ยังอยู่ ยันว่าหมู่บ่อยากบายมันข้าวอะนะเฮารับเองก็ได้ดอก ได้บายเด้
มาแก้ของข้าวๆอีกเนาะ
หลาย มากินดิบกินหยางได้ค่ะ
ฮะ
ง่าย
หลายเติบได้หากระช่วยบัดนี่
มีได้เรายังออกสองอัน
บ่เป็นหยังเฮ็ดโลดแผนกหมู่น่ะ
เฮ้ยผัวตัวว่าเรือน
กัน
เออบ่ว่าน้องบ่ได้ง่ายมัน น้อง งามจอกกับผัวเขา
งามแด้กันก็บ่จักว่าตัวใดเป็นตัวอ้ายตัวน้อง
ลง มาได้ดิไปกันดิ เอ้ยเนาะ เพิ่นสิตามลายดีบ่
ของเฮาบ่ป่าน่ะ เจ้าคือจักรหัสเฮา
กันเรื่องกดหลักๆกดเงินโตนะสิเนาะ
อืมตายจังพ่อจังว่าเงินเหียเลย
ใช่ เนาะ
ที่ว่ามีเงินกว่าเพิ่งถึงไหน
พอแล้วบ่
คอยเราคอยเว่าเนี่ยว่าคอยจาเนี่ยบ่เฮ้ย
จักได้เลย เพิ่นสิเอาซะได้
อย่าชู้ไปปากนะว่าเนี่ยคอยเว่าเนี่ย
เพิ่นสิตามลายดีบ่
พกนึงพอดีเลยเฮ้ยพกนึงคนโบราณ
พกหนึ่งบ่
พวกนึงเราอะ
นะเฮ้ย
พอจะพอได้เอากระเทียมตัวนะ
หมกจอกหมกแจกมันใส่เฮ้ย
แม่ปวด
โคกกับโคกอันนี้ได้
เฮ็ดหยังเพิ่นตำบักหุ่ง
เนาะโคกเดียวโคกใหญ่นี่เนาะเบิ่งจากโคก
พกใหญ่วะ
อ้าวสากอะทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออ
น้อยน้อยยาวน้อยยาว
น้อยเฮาน่ะ
น้อยยาว
ตำหุ่งก็
ไม่ป่วยอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
ในคนแล้วกับคนอีก
ลองกัน
เอาเอามา
อ่ะเอาพักบ่
ลองกันใช้กดหายเติมกดหายก็แล้ว
พักบัวไปเลยเนาะ
ได้ปะ
เออข้าวหน้าเบิ่งเด้อ
คนคนสีแดงนะ
ว่าสีแดงไงแม่แนม
หอดยามกินเดี๋ยวบ่ฮู้หาข้าว
สีแดงดอก
เนี่ยสมใช้ได้บัตรลาย
พี่น้องเลยเนาะตำ
เผาเผาหนึ่งยาเนาะขึ้นลายอยู่
ได้เวลาตำแต่วันนี้ ตำลายบอกเพิ่นว่าให้ตำครกนึงคนบ่หลายปานใดเพิ่นว่าเนาะ
ถ้ามีคนลายปานใดตามพ่อย่อกันนี่แหละ
คนบ่ขึ้นเนี่ยปลาแดกได้ค่ะยังขาดปลาแดก
บ่ได้หมอนี่ก็ตั้งหันพักเลยนะเว้ย
ปลาแดกได้ป่ะ
อันนั้นบ่
ประเด็กประเด็กก็ปุ๊บขาซีซีซีนี่
ปลาแดกตำมาแล้วค่ะปลาแดกบ่ตำนะบ่ตำบ่แซ่บตำบ่เป็นนะ
เออเออเออ
กันยังบ่ต่ำนั่น
บ่บ่ตาม
มีเลือกอีกบ่เดี๋ยวนี้นะ
แหละไปสิต่ำไปได้ต่ำที่เอา
ยันว่ายันว่าเพิ่นเอาปลาแดกเก่าเพิ่นน้ำเพื่อนน่ะตุ้ยๆอ่ะ
เอาไปนวดต่ำ
มาได้ของมาก
ให้เป็นนัวค่ะ
เป็นนัวกับเป็นนัวเป็นใหญ่เด้อเป็นนัวเป็นน้อยบ่เอาบ่
อ่า
ใส่เป็นง่วงที่นี่ได้
เด้เด้ยา
นี่ได้ป้าเอาลงป้า อู้ฉันใส่ลาบปลาก็เบิดแล้วนะต้มน้ำอ่าเบิดแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ละปลากูเพิ่นเด็ด
เอานี่
อันนี้ว่าไม่ใช่
เอาป้าป้าบ่เผ็ดบ่ป้า
อันนี้บ่
เอาเฮามาตัวนี้
มักแต่เพิ่นมา
อ่าบ่ใช่ดอกต้มปลานะนั่งเลย
มันบ่ใหญ่บ่เอามา
เพิ่นว่ามักมันใหญ่ๆเนาะให้มัก
ง่าย
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นหัวมันบ่
ใหญ่นะ
เป็นนวดนั่นได้นัด
เออเพิ่นเอาไปนัวหัวมันว่ะ
เป็นนวดต่ำมันได้ได้
แจ๊ะเบิ่งดูอ่ะแจ๊ะเบิ่งดูบ่
ใส่แม่น้อยหนึงใส่น้ำกัน
มันออกไปเลย
เอาจับเบิ่งเขาแล้วหามีบ่ฮะ
ใส่ตัวนี้น้ำ
บ่เท่านี้บ่เขาน่ะ
ใส่ตัวนั้นใส่ตัวนี้
จังหวะแล้ว
เขาอยู่ในคุณ
น้ำ
อยู่ในก็มีอยู่อยู่นี่ก็มี
เดี๋ยวเพิ่นก็ต้องใส่อยู่แล้ว
อ่ะป้า
พกใหญ่แต่สากน้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้สากตัวนี้อันสั่นตัวนึงเลย
อืมแต่พอเห็นหาพอเห็นหลายคนเถอะ
ถ่ายกินตามห้องไงลูก
กินเพชรว่าเตอะไอเตอร์เรื่องเฮียว่าเตอะ เอาไปมู่บุญก่อนจังไปรับน้องเชิญบ่ปะ
ยังบ่ได้มู่เลยข่อยไปแล้ว
ยังยังตาบุญชวนอยู่กินนี่ไปก็นดว่ะ
ไม่ได้เด้อ จะได้ลงกันเด้อ
อยู่ไต่พูด
ไปมู่บุญบ่แตกตื่นนี่ว่าเนาะไอ้
โอ้จ้ะบ่ได้ไปใกล้แล้วเลยไปนี่
พ่อก็ต้มบ่ชุกก็แตกตื่นพี่น้องเอ้ยบาด ไปบอกอยู่ชุมไผไสไปบอก
เอาต้ม ต้มบูดูต้มบูดีวะ
ฮะ
เขาต้มชุบไฟคักเดียวได้
บ่ได้ ลูกคักกะลีป้าพื้นน่ะก็มีแต่พื้นใหญ่ๆได้ก็สิเว้ากะ
อืมมื้อนั้นก่อยห่อก็ต้มอยู่อันนั้นน่ะต้มก็ต้มฉันก็ว่า
ข้าวเดียว
มันก็
ข้าวเดียว
ชุบข้าวเดียวชุบดิ
ต่างกันได้
ข้าวเดียวชุบตั้งห้าหกเจ็ดหม้อผู้ใด
ต่างกันได้ป้า ป้า
โอ้แต่ว่าตากันตับต้มลายว่ะ
ต่างกันได้ บางเฮือนนี่ก็ง่ายบางเฮือนก็แดงข้าวต้มก็เนาะบ่ได้งามบางเฮือนก็
อืม
บางหน้าร่นมาลงอ่ะ
บางหน้าบ่
เออพักซอยแล้วมาลงของ
มันก็
เผ็ดบ่พี่น้องหรือว่าใส่อีกบ่
มัน
พอเนาะ
ต้องสิเพชรอยู่เนาะ
อ่าเผ็ดติคนเฒ่าติ
มันหลายเลย
เพื่อเนาะ
ที่แต่ว่าคนเฒ่าเนาะ
อืม
อันนี้คนถามคุณเป็น
อ่ะ บอกไป
วางประเดะเฮียใส่คือมันนั่นเด้อ
หืมอะไรเกียร์สละคนละ
ใส่นี่เลยเนาะ
ครกหนึ่งพอติเพิ่นบอกว่าครกหนึ่งพอ
ตอนนี้ซอย
มีเท่านี้แล้วว่าคน
ซอยเบิดมื้อ
อู้อยู่อันกุ้งไก่ คนบ่หลายพวกนี้มีหลายงานพี่น้องเลยเนาะ
มาบ่ มาบ่
เราผสมผสม
ก็มันหลายมื้อเลย
หลายงาน
เออ
เด้
หลายงานหาหกงานพุ่นแหละ
บนที่กินไม่
เช้า มือชงสการวันเสาร์ มืออื่นอีกเบิดมือมืออื่นก็ได้
ใส่หมักเลยป่ะ
มันอยากจะกินปลาอยู่ขันบ่ได้
คั่นบ่ได้เนาะ
มืออื่นนี่คือสิแกงหน่อไม้
อ่า
ต้องพงๆบนยังบ่มีตอน
เนาะเอ่ย มาแลงแกงหน่อไม้ติ
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นขัวก่อน ลาบปลา
อืมบอกข้าวเลยมันคั่นบ่ได้เขาต้องคั่น
ยังเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นจะขัวดอกหาเรื่อง
อยู่
เตอร์ทารอกินข้าว
โรงเรียนอยากกินข้าวเลย
ก็ใส่ขั้นสองมือบึ้มบึ้มเขา
ท่านจะเอามือซดท่านน่ะได้ได้ มันคาทุกอย่าง แต่แต่เจ้ายังไม่ได้ใส่อัน
อืม ก็จิ้มแล้วไง จิ้มแบบข้าวเป็นตัวของไง
สาวอะไรท่านนะ
ปล่อยปลาบ่
ปล่อยปลา
ฮะปลาแดกปรุงมาบอกปลาแดกตำเนาะ
นี่ เพิ่นขั้นบางนาวเลยคือสุกเลยเนาะขาวจนพูนเนาะ
ยังบ่ได้ปานใดนี่กันเนาะ
อมดอกข้าวอยู่เลย
ยังบ่ได้บ่
มันยังมันยังอันนั่นอยู่เนาะปะยังมีกลิ่นปลาอยู่บ่คันคักแท้แม่นหมูแดง
ต้องขั้นใส่หมูแดงอืมต้องขั้นใส่หมูแดงค่ะ
มาพี่แม่แก้วเจ้าผู้กินนั่นนะ
เอ้ามืดแท้แม่สิบ่ได้ได้
เออแบตสิเบิดอะ
อึ๊บ
แบตเดี๋ยวหาเปอร์เซ็นต์
เป็นไรปะ
ตำหุงได้ก็ได้สิเบิดกับแบตเอ้ย
แซ่บ
ไปกลางคันปลาดุ้งเวนใช่ไหม
ก้อยปลาโอเพชรมันจะเป็นตะกินเมื่อเดือนนี้
อืม
ต้องเอาสีเพชรในนึงก่อนป่ะ
เอาข้าวคั่วข้าวคั่วเอาแก้ว
ข้าวคั่ว
เป็นนัวได้นะเป็นนัว
พี่ทางนี้ก็แม่ค้าขายส้มตำ
โดยทำตลอดก่อน
ตำแซ่บๆเด้อ
แซ่บบ่แซ่บแล้ว
โซบปลาแดกกับแป้งนัวเด้อติ
ตำบ่แซ่บแล้ว อืมโทษไปไหนก็เป็นนัวเด้อ
<laughs>
รวยกว่าเขาเป็นนัวพอแล้ว
สุดฝีมือพี่น้องเอ้ย
สุดฝีมือ
ฝีมือฝีหยังก็ลงในนี่เออ
ขี่มือนำ
สุดสุดฝีมือใส่ไปไหนแล้วนะ
เอาสมๆหวานๆเค็มๆหน่อยนึง
ว่าอยู่เวทมือจะสีกันเกลี้ยงนะของพี่อ่อนอยู่ได้นะ
ตัวมีแต่ไข่
เอาหัวหัว
ชีวิตขาดไข่
แม่น
จะไปได้ขาดไข่
เอากระร่วมนี่แหละ
ตัวตัวตัว
ไปเฮ้ยเอาเตรียมตัวใส่
อ้า
ตัวแห้งนะ
ให้แท้ให้ซีมอยู่ดอก อืมคือสิ เดี๋ยวจะได้เฮือนครัวพี่น้องเอ้ยทั้งแม่น้องนิวก็ได้ท่านได้เข้าไปทางในอยู่ เอาเฮือนครัวก่อนเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเพิ่นก่อน อืม
เรื่องของหงเรื่องแผนกตำเรื่องบ่ต้องแยก
บ่เฮาเอาอีกโคกนึงไป อีกโคกนึงเพราะว่าเราใส่บ่ได้เต็มโคกเด้มันย่วงยาก
นี่กินทุกคนเนี่ย
อู้หัวใหญ่เจ้ย
อืม
อู้ประเด็น ตุยยำเนาะ
หอมซับ
จบมาจากกับฟอร์มก่อน
อืมน้ำลายแตกเด้
แม่แม่
อืม
ยังมาเข้าเครื่องเดี๋ยวเขาเนื้ออันบ่
ฮะชิมกัน
ช่วงที่จบแล้วป่ะ
ใส่ยังบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะข่อยอยากชิมไปได้นี่
เอาซิมได้ไหมเอา
ไล่ถึงเปลือกดูสิ
เอามือบ่นี่นะ
เอาโอเร็ว
เอามือแต่งแซ่บ
บ่วงบ่มี
ตายตาย
อ่า
มามามือก่อนเด้อซะเด้อขออนุญาตเอามือก่อนพี่น้องเอ้ย
ตายตาย
เอาคนทั้งดุมให้ก่อน
คนยังรุมกับเข้มแน่
ซิมมันไหม
ฮ่ารถเร็วไป
ซิมกับซิมคำใหญ่แท้นี่
อืม
อยากนั้นไม่ได้นี่
อืม
ว่าอย่างไงเนี่ยขาดยังบ่เท่า
บอกขาดยังเลย
อืมขาดความอร่อยอย่างเดียว
ตอนนี้ขาดความอบอุ่น
เออหาว่าคุณสารวัตรสั่นขนาดนั้น
มาแล้วสาวเอ้ย
ลาบลาบบ่ลาบก็ลาบมา
อืม
แบตเบิดพี่น้องเอ้ยว่าสิอ้างพี่น้องโดยแบตเบิดตายครบ
นั่นเพิ่น
ตายแม่อีกซ้ำ
ขัวบ่อันลาบบ่นี่กะ
เท่าไหร่ตักได้ป่ะ
ลาบกอกมือลงคนนึง
แซ่บหรอบ่
แทบแล้วพอแล้ว
เอาแม่ปะเตอร์
บ่
พอแล้วพอแล้ว
ถามมึงซื้อ
มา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 ให้ไปตัวซิมกันจังบัด อืม
เอาจานมาจานมา
ย่อย่อเราเพียงเองค่ะ
เอาจานมาพี่น้อง
เอาจานมาเฮ้ย
จานมาจานมาสัน อืม
แม่มันหายใจ
โอเคแล้วปะ
หันมาทางนี้กับซิมทางนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เรียนแล้วเรียนแล้ว
บ่ บ่อีกบาทนึง
แม่ไปจับ ยัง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 
อืม
มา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 ให้ลูกเคยเจ้าก่อน
แซ่บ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  มันจะได้แซ่บแซ่บ
ไปนั่งไป
ลาบหมูพี่น้องไว้ตัวนี้เนาะ ลาบหมูแล้วก็ลาบก้อยปลา ก้อยปลานี่บ่ซีมได้สุกก่อนจังสิซีม
ไปท่านในขว
มันยังดิบอยู่ ยังบ่ว่าง
นั่งลูก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ละตักได้ตักได้อ่ะ
มาบาดตักลาบบาดนี้พี่น้องเลยเนาะเอาเอายื่นไปข้างล่างก่อนก็ได้ปะ
มาทางพี่ได้นี่
ถ้าออกพร้อมกัน
ปลาบ่ ปลาพวกหมู ลาบหมูเอ่อขั่วลาบปลาอันก้อยปลาท่านได้ขั่วเพิ่นยังขั่วอยู่เลย
เนี่ยมันบ่คู่กันเนาะ
เออแม่นแล้วแม่ครัวบ่ได้กินได้ให้เด้ มัวแต่ตักให้เพิ่นไปทางนั้นเบิด
ที่สิกินข้าวสิกินกัน
จังให้ไปแล้ว
ให้อยู่นี่
จะให้ไปได้ให้ผู้ตักนี่แหละตักหลาย
ตายจ้ะบาด
เก็บไว้เลย ไอ้
เฮ้ย
เก็บเยอะ
เป็นยังนี่
นะเจ้า
ย่างนี่จอก
จอกโอ้จอกรุ่นใหม่
จอกรุ่นใหม่
เอาข้าวดีนะ
ใช่
กินเข่าด้วยห้องเขามาแม่
จะสวยได้ปะ
ก็ได้สี่หก หกถ้วย
มาก่อนมันบอก
ก็ได้หก
มาแต่งไปให้ลูกมาพานอยู่เลย
ลืมได้ลืมไปให้มีกล้วยได้เขาตั้งออกไปจานเพื่อได้นะ
ยังยังขั่วอยู่ ยังขั่วอยู่
เต็มมายัง
นี่ไหม
แบ่งอีกไงยินจะทำบุพ่อกันนี่แบ่ง
มันหลายพอปะ
เดี๋ยวว่ะ
ทำนี่เนาะพอดีเนาะ
แต่บริภาพได้เดี๋ยวมันจับอันเดียว
เอามันอากาศมันเย็นเนี่ยมันเกิบ
แม่นจะบ่ แม่นผักบ่ขาดบ่
จักได้ขอบริพักตัวนี้ รุ่นก่อนนะ
เขาข้างในนั่นเขาข้างในนั่นถูกออกนอก แม่ผู้ลูกข้างในให้ผู้เฒ่าก่อนเดี๋ยวผู้เฒ่าตามืดตาได้ แล้วก็อยู่เตียงเขาดีเด้ไปในเบิ้งทั้งเรื่องประตูประเต้วนั่นเด้อ
พี่น้องไปเนาะ
ก็บัด ยังอยู่ติ อ่ามาถ่าตำหุ่งเออแม่ถ่านละก้อย
ผ่านก้อยอีกแบบนี้มั้ย อ่า
ถ่าก้อยปลา
เอาเอาตะย้อยยาย ย่อข้าวย่อน้ำบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ เมนูเขาก็ครบเรียบร้อยแล้วมีตำมักหุ่งลาบหมูก้อยปลาปลาลุงเลยเนาะต้มปลาอ่า ไปไปไปสาพี่น้องเลยเนาะ หาย่อข้าวย่อน้ำก่อนสากินข้าวกินน้ำบาดนี้ปลาลุงเลยเนาะทางนี้ก็กลุกกุกกัวอยู่ปะเตอ
เสียงเกินไปคุณ
ยังใส่อยู่ของที่สอง
ได้แล้ว
ของหนึ่งแซ่บโพดของสองก็
ได้อย่างนี้
ให้แท้นี่ตั้งนี่ก็ได้ เอา ไปไปใส่พี่น้องเลยเนาะหาย่อข้าวย่อน้ำก่อนพี่น้องเลย พบพอกันคลิปหน้าเด้อปลาลุงเลยเนาะคลิปนี้สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะไปเด้อ โดย เครียดคือกินอีกได้เนาะ <laughs> ไปไปพี่น้องเลยเนาะพบกันคลิปหน้าป้าลุงเลยเนาะ